ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งไปแล้วครับ เลี้ยวโค้งไปแล้วครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีงามๆไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถกันล้านครับผม เอาคลิปนี้พาเบิ้ง คูต้า แอล ซี เจ็ดศูนย์แปดรุ่นเก่าสังคมอาจารย์แม่นตีนผี ไถหน้าไถหน้าพี่น้องหน้าเบิกไหมครับ พื้นดินมันกระจักแข็งแข็งกระด้างแรงหน่อย โอ้ ทั้งจวดทั้งไงพี่น้องเอ้ย จะหนักจะเต็มมือเก่า โอ้ยเมียยังนั่นบ่ท่านโอ้คือไงเถอะเว้ย โอ้บ้านผมฝนบนตกกับพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยอะไรความไง เอา จังหวะนี้ ตัดหัวงานครับ ปั๊บ นี่ แบบซิ่งไปเลยนะแล้วว่า ซิ่งสแน็คแจ็ค แล้วถอยหลังไป แทงเข้าไปฮอดแก จังหวะที่เดินหนักมากครับ นี่มัมอีนี่ถูดๆมาเลย เฮ้ย มัมดีแท้ๆ เอามัมเป็นมัมครับ kubota แอล ซี เจ็ดศูนย์แปดนะครับ ทำงานเกียร์ให้สอง รอบนี้ว่าจักเข็มไม่โบแลน แต่ว่าเข็มไม่รถสิขึ้นอยู่แต่ว่ามันเบิ่งบ่จักนะ ก็สิยังอยู่มันสองพันสามครับ สองพันสอง สองพันสาม ย่ำมัมมัมเนี่ยเว้าถือข้อแกก็สองพันสี่ สองพันห้าครับ แลนำทางไม่ต้องเว้าถึงจำหัวว่าเท่าแล้วว่า เอา จังหวะนี้ว่าจังได ย้อนหางแล้วยังไงเพื่อกาเรด้า ถอยหลังออกไป ให้ไปผ่านขนานกับกระแท แล้ว โป่งหางแล้วลากออกมาเลี้ยวพวงมาลัยไปด้านซ้ายคือเก่าเลยครับเหยียบทัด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 นี่ นี่ มาปลด เจิบ เอากาเรด้า หักพวงมาลัยไปด้านซ้ายแล้วถอย ให้ไปผ่านขนานกับกันแท้บ่ได้บ่ได้โยกไหม ย้อนหางเลยหน่อยเพื่อกาเรด้าแล้วถอยเข้าไป สิดปั๊บ ขนานกับประเทศเรียบร้อยแล้วลากเข้ามา โอ้โห มา มา เอา มัม มัมเอาเหยียบขี้งัว <laughs> โอ้ใครตัวหัวมาสูบใส่ เออไอ้บักขี้เราไว้ไหมเต็มเต็ม ไปแล้วครับ แท้แล่แท้แล่ไปแล้วครับ เอาขออนุญาตบอกเขาใกล้มันไงหลาย ขออนุญาตบาดเล็ก จังหวะนี้ ถอย เพื่อสิตัดหัวงานครับ สองร้อยห้าสิบบาทต่อไร่ ไถสองหาพันสองหา รวมกันเป็นห้าร้อยเพียงเพียง จังหวะนี้ย้อนหางเลยหน่อยถอยเราไปเพื่อการเรดา วุบปับแล้ววางหางลงลากออกมาครับ มื่อนี้หน้างานก็ มีประมาณนี้ละห้าหกไร่ มืออื่นจัดต่อไปอีกสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไร่ นั่นกระเทือบกระเทือบละ ไงเป็นไงครับกับผานสองสองห้าอีโปร ใบยี่สิบสองนิ้วจำนวนห้าใบ ความห่างของแต่ละใบนี่อยู่ที่สิบสองนิ้วหนึ่งทับสี่หรือว่า สิบสองจุดสองห้านิ้วนะครับ เอา ถอยหลังเข้าไป ถอยหลังจะได้เดินหน้าตัวผากผาดเลย จังหวะนี้ตำกระแทกไปแล้วครับ นี่โอ้มา เฮ็ดส่วงเง่าที่ยันถอยบาทนี่ ปั๊บ บักขี้เราใส่งามกระแทกพอดี วางลงลากลงมาบาดนี่ นี่ ฟงเดียดเดียดเลยเว้ยก้อนอีไทย เชิบเชิบเป็นบาทเสียงคันเร่ง แล้วเลี้ยวโค้งยกหาง บาบย้อนหางเลยเล็กน้อยแล้วว่าถ้าแต่มันกาเลดาโอแมน ย้อนหางลงแล้วครับ ขนานสี่สิบห้าองศาเลี้ยววางคันเลี้ยนออกมาเลี้ยวซ้ายจักหน่อยเอ้าเลี้ยวครับมาบ่มามาว่ามาแล้วครับ เอ้า เอาเอา เอา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา เอามัมแล้วครับ เอาไอ้ มัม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 เอา มัมเป็นมัม เอาเอา เต้าเถาเมื่อย เมื่อย โอ้ยบอลแนวมอนไปได้เลย เอ้ยเต็มปอดแนวนี่ เกินไงไปหัวหน้าเลย โอ้ย ผู้ใดสิยั่วข่อยแลนเอา เลี้ยวโค้งได้เถอะบ่เย็น ห่วย มัมมีเล่แท้แท้ไปเลยบัด โอ้เมีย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 พี่น้องเมีย ไปแล้วครับคุณ ไถไหนไถไหนไปละ เฮ้ยคนต่อต่อถอยเสีย ห่วยนะให้บอกไงได้มองใกล้ๆได้นี่เพื่อมัมมันยังมอนสุดอยู่ไง เอา จังหวะที่วางได ถอยหลัง ถอยหลังไป สงสัยแทงมุมเสร็จแล้วลางมาเลยบัดนี้ ห่วยบ่ว่ามันสิเลี้ยวโค้งเลย มาแล้วครับ หูสั้นทีรีมาหมดตาย โอ้ยคุมถ่ายอยู่เลยดอกยางเบิด ใส่เกียร์สามแล้วสามเกียร์สี่ ลากไปแล้วครับ โอ้ดินแถวนี้ โอ้หน้าดินมันเสิร์ฟนี้แหละเนาะไปกำลังอยู่ว่าดินแถวนี้คือแข็งครับเกี่ยวกับว่า เป็นดินจ่อไหมครับหน้าดินเอาไปคูนทีมาแล้ว เอา สับสามไปแล้วครับ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม